เอาภาพบรรยากาศสวยๆ บ้านๆ ชนบทบนดอยมาฝาก วันนี้พาเพื่อนขึ้นดอยมาที่บ้านดอยมดเวียงป่าเป้าเชียงราย เป็นพี่น้องชนเผ่าลาหู่หรือมูเซอ บ้านบางหลังยังคงความคลาสสิก ยังคงอนุรักษ์เป็นบ้านไม้ไผ่แบบดั้งเดิมให้ได้เห็นอยู่ วันนี้ทีมงานได้เอาไอติมไปแจกเด็กๆ และชาวบ้านด้วย ไอติมวันนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านไอติมไข่โคตรแข็ง ตั้งอยู่ที่เชียงใหม่ 89 พลาซ่า ฝากเพื่อนๆ ที่อยู่ในเชียงใหม่ไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ ทางร้านจะได้มีกำลังมีทุน เอาไอติมไปแจกเด็กๆ และชาวบ้านบนดอยแบบนี้อีกเรื่อยๆ นะครับ เด็กๆ และชาวบ้านเห็นเราเอาไอติมมาแจกก็ดีใจมาก กินกันอย่างเอร็ดอร่อย เป็นภาพที่ประทับใจทุกครั้ง ที่เห็นเด็กๆ และชาวบ้านกินไอติมของเราอย่างมีความสุขนะครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากสนับสนุนเราก็เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรามีกำลังไปแจกไอติมให้กับเด็กๆ และชาวบ้านบนดอยแบบนี้ แบบนี้ อีกหลายๆ ดอย อีกหลายๆ ชนเผ่า อีกหลายๆ หมู่บ้านนะครับ